สวัสดีครับ APQP กับ Control Control Plan EP สี่ วันนี้มาคุยเรื่องอะไรดี Safe Launch Control Plan แล้วกันนะครับ กล่าวเบื้องต้นก่อนนะครับว่า Control Plan เวอร์ชันใหม่เนาะหรือ First Edition ฉบับแรกของโลกนะครับ มันจะมีเรื่องของสถานะ Control Plan ซึ่งแต่เดิมเนี่ยจะมี สาม นะเวอร์ชันใหม่เพิ่มไปเป็น สี่ นะครับ ก็ของเดิมก็จะมี Prototype Control Plan ซึ่งจะใช้ช่วงของในเรื่องของการดีไซน์ Product Design เนาะซึ่งเน้นเน้น control ในส่วนของ Product Characteristic นะครับนะความหมายคือ เรา เขียนแบบเขียนดีไซน์เนาะเราต้องทำตัว mock up นะหรือตัวตัว sample ออกมาเพื่อดูว่ามันหน้าตามันเหมือนกับที่กำหนดไว้ในในแบบในดีไซน์หรือเปล่า อันนี้ prototype ตัวที่สองครับเรียกว่า pre-launch control plan นะครับ เป็น control plan ที่เราใช้ในช่วงของการทดลองผลิตทำตัวอย่างตัว sample เพื่อ approve PPAP นะครับ ซึ่งเราก็จะ control ทั้ง product และ process นะตัวที่ สาม เรียกว่า production control plan ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเราจะใช้ช่วงของการผลิตจริงนะช่วงของ mass production นะครับ ซึ่งเป็น control plan ที่จะต้องแนบ PPAP ด้วยเนาะตามตามที่ พวกเราคุ้นเคยกันเนาะ production control plan นะครับ มันก็จะเป็น control plan ที่ มันมีความสมบูรณ์นะครับ ในส่วนของการ control ทั้ง product และ process นะครับ control จุด เอส ซี เนาะระบุจุดที่ตรวจ ระบุพารามิเตอร์ที่มีการ control ระบุเครื่องมือในการวัด ระบุความถี่อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของ reaction plan แผนตอบสนองด้วยนะครับ ทีนี้เวอร์ชันใหม่ อ่า มีคำว่า safe launch safe launch control plan นะครับ ถามว่า safe launch control plan เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับองค์กรหรือเปล่า ที่จริงมันก็ไม่ได้ใหม่นะ มันไม่ได้ใหม่เลยครับ มันเป็นเรื่องที่หลาย ๆ องค์กรเนี่ยเจออยู่แล้วนะ แต่เมื่อก่อนเนี่ย เราเรียกว่า initial control นะ หรือ first control นะครับ มันแล้วแต่จะเรียกเนาะ บางที่เราเรียกว่า initial initial control นะครับ หรือบางที่เรียกว่า special control นะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะ control ช่วง สาม เดือนแรกนะครับ อาจจะมีทั้งช่วง สาม เดือนแรกนะครับ หรือ สิบล็อตแรก สามล็อตแรก ร้อย ชิ้นแรก พัน ชิ้นแรก เช่น ช่วง สาม สาม เดือนแรกนะ หรือ สามล็อตแรกนะครับ หรือที่อาจารย์เจอบ่อยเนาะ พัน ชิ้นแรกครับ จะมีการตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตรวจนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ทั้งตรวจ dimension ตรวจ appearance นะครับ นะเป็นการ control ช่วงเขาเรียก initial lot นะช่วงที่เริ่ม mass ใหม่ๆนะครับนะอันนี้ก็คืออะไร นี่คือ safe launch control plan นะที่อาจารย์เจอนะครับ ก็จะมีตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พัน ชิ้นแรก ตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อย ชิ้นแรกนะ control ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะสามเดือนแรกสามล็อตแรกนะครับนะหรือมีการสุ่มตรวจ หนึ่งชิ้นทุกๆ ชั่วโมงนะช่วง สาม เดือนแรกนะครับนะอันนี้คืออะไรนี่คือ special control นะครับที่ที่จะควบคุมช่วงที่ mass production ใหม่ๆนะเนื่องจากว่า ช่วง mass ใหม่ๆ กระบวนการมันก็ยังไม่ได้เสถียรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับดังนั้นเราก็ต้องมีการ control เป็นพิเศษนะครับ สรุปนะฮะ Safe Launch Control Plan นะสำหรับ Control Plan เวอร์ชันใหม่ครับ มันก็คือการควบคุมพิเศษช่วง สิบล็อตแรก สาม เดือนแรก สามล็อตแรก หนึ่งพัน ชิ้นแรก หนึ่งร้อย ชิ้นแรกนะแล้วแต่ลูกค้ากำหนดนะครับนะซึ่งในส่วนของ Control Plan เวอร์ชันใหม่นะครับ เขาระบุเอาไว้ว่าการควบคุมพิเศษเหล่านี้นะครับ ไม่ควรเกิน เก้าสิบ วันนะครับ ก็คือเรื่องของ safe launch นะหรือ Initial Control นะครับ ไม่ควรเกิน เก้าสิบ วันนะครับ ถ้ามันเกิน เก้าสิบ วัน มันก็ไม่ใช่ safe launch แล้วนะครับนะแล้วก็ในช่วงของ เก้าสิบ วันนะฮะหรือนะภายในภายใน เก้าสิบ วันนะครับ ถ้าสมมติว่าเราลูกค้าหรือเราเนาะมาเจอเจองานเสียงาน เอ็น จี นะครับ ก็ต้องเริ่มนับใหม่ประมาณนี้เนาะสมมติคุณ control มาแล้วได้ สามสิบ วันนะครับ มาเจองานเสียงาน เอ็น จี นะครับ เราก็ต้องเริ่มนับใหม่นะ ก็จะต้องนับไปอีก เก้าสิบ วันตามเงื่อนไขนะครับนะแต่ safe launch นะครับเอ่อเป็นช่วง status ที่ลูกค้าจะเป็นผู้ระบุมาเนาะนะครับ ว่าองค์กรจะต้องมีการ control เป็นพิเศษในช่วง safe launch เนาะอย่างที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่ระบุนะครับ องค์กรก็สามารถที่จะ control ได้นะครับ เป็น control เป็นการภายในได้นะครับนะหรืออาจจะแจ้งลูกค้าว่าเอ้เรามี safe launch ด้วย แต่อาจารย์แนะนำว่า ให้ลูกค้าเป็นผู้ระบุดีกว่า ว่าจะให้ control ช่วง safe launch นะครับ รวมถึงเงื่อนไขในการ control ยังไง แต่นะครับจำไว้เลยนะครับ ไม่ควรเกิน เก้าสิบ วันนะครับ โอเค นี่คือหนึ่งใน Control Plan เวอร์ชันใหม่นะครับนะ Safe Launch Control Plan นะครับ status ใหม่นะหรือ Initial Control นะครับ Special Control แล้วแต่จะเรียกนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสมีเวลาจะจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับดีครับ